ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Line Ranger อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดตัว ID ใหม่อีกแล้วนะครับเนื่องจาก ID ไก่ป้ายแดง ID นั้นอ่ะ ผมจะบอกกับทุกคนนะครับว่า ID นั้นมันได้บินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บินในที่นี้คือผม ล็อกอินเบอร์ไปใช่ไหมกับ ID นั้นอ่ะ แล้วผมไปเอาเบอร์จาก ID นั้นอ่ะ ไปใส่ไปเปลี่ยนกับ ID หลักอ่ะ โชคดีนะครับที่ ID หลักผมล็อกอินกับ Facebook ไว้เลยบัญชีมันไม่ หายไปนะครับแต่ว่าเป็น ID ป้ายแดงที่หายไปแทนนะครับ ก็ กะว่าจะมาทำคลิปสุ่ม ruby แล้วล่ะตอนนั้นก็ได้ ruby มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็จะมาเปิดให้ดูแล้วนะครับแต่ว่าหาย เผลอไปแบบว่าเปลี่ยนเบอร์เฉยเลย ID นั้นก็เลย เกลี้ยงเลยนะครับ โดนลบไปนะครับ หายไปเลย ก็เลยต้องมาสร้าง ID นะครับ ID ใหม่นะครับแล้วตอนนี้ก็จด เบอร์ไว้แล้วว่าเบอร์นี้ล็อกอินกับ ID นี้ไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่ลืมนะครับ โอเคนะครับ ก็เลยพักไปหลายวันเลยแหละรู้สึกว่า ไม่อยากทำคลิปเลยนะครับเพราะว่าแบบโอ้โหรู้สึกขี้เกียจเล่นเลยนะครับเพราะว่าด่านก็ไต่ไป300กว่าแล้วนะครับ ID นั้นอ่ะไต่ไป300กว่านะแล้ว ruby ก็มีแล้วนะครับขึ้นป้ายม่วงไปแล้วด้วยแล้วก็กะว่าจะมาทำ สุ่มกาชาแล้วนะครับแล้วโอ้โห ไม่มีสุ่มเลยนะครับก็เลย แบบว่าเฟลเลยนะครับ ก็กะว่าทีแรกผมจะ ไปเปิด ruby ไอ ID รองใช่ไหมผมลงคลิปสุ่มตั๋วไปก่อนไอ ID ริวอะ ไอ ID ที่มันเป็น ที่มันมีริวอะริวแม็กอะนั่นแหละก็กะว่าจะลง หลังจากคลิปนั้นนะครับพอเข้ากดเข้าไปก็เรียบร้อยเลยรู้เลยนะครับว่าใส่เบอร์ผิดเขาให้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราก็กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ แล้วก็ จะเล่น ID นี้แล้วนะครับก็ น่าจะไม่พลาดแล้วนะ เดี๋ยวจะสมัครใส่ Gmail ไปด้วยนะครับไปกับ ID นี้นะครับ จะไม่ล็อกอินเบอร์แค่อย่างเดียวนะครับเราจะใส่ Gmail เข้าไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับของ ID เรา แล้วส่วน ID นี้ก็ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มี เพิ่มโอกาสได้เบนิมารุมาใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะ เอา ruby สักเท่าไหร่ดี อาจจะสัก1,100ก็พอเนาะ1,100พอนะครับ1,100 1,200นะครับมาเปิด ให้ดูหรือไม่ก็ อาจจะ ขึ้นไปด่านสุดท้ายนะครับแล้วเอาตั๋วมาเปิดดี กว่านะ ไม่แน่อาจจะ เก็บเพชรไว้อย่างเดียวนะครับอาจจะไม่เอาเพชรไปสุ่มก็ได้นะครับแต่ต้องทางนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ว่าจะเอา ตั๋วกาชามาเปิดอย่างเดียวหรือว่าจะเอา ruby มาเปิดผสมด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องดูนะครับ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนเกียร์คริสต์มาสเนี่ยครับว่า ID ก็จะโตเร็วกว่าปกติหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ด่านอยู่ติดอยู่ที่ 32 นะครับ ยังไม่ได้เล่นนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ ID นี้ก็ยังไม่ได้เปิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าเวลก็ยังไม่ถึงอะไรมากนะครับ แล้วก็ด่าน stage นะครับเนี่ยครับ ก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ นอกต้องรอเวล 70 นะครับ ก็คือขึ้นป้ายแดงไปแล้วก็น่าจะปลดล็อกเล่นได้ทุกด่านแล้วครับนะครับ นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะรีบดันเวลนะครับ ดันด่านขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้เสียใจมากเลยกับ ID นั้นนะครับ เสียใจมากเลย เดี๋ยวดูเข้าไปดูกาชาก่อนนะครับว่า มันเพิ่มโอกาสถึงวันไหน ถึงวันที่ 13 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 9 วันนี้วันที่ 9 เหลือเวลาอีกแค่ 4 วันนะครับ เหลือเวลา 4 วัน ผมอาจจะลงคลิปสุ่มกาชาภายในวันไหนดี น่าจะเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็มาเปิดนะครับ อาจจะเฉียดๆเหลือว่าสุดท้ายนะครับ ที่จะมาเปิดให้ดูนะครับ จะรีบปั่นเลยนะครับ จะรีบปั่นแบบมากๆแล้วนะครับ จะได้มีคลิปมาลงนะครับ ในการสุ่มกาชานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ใกล้จะกลางเดือนแล้วไง เดี๋ยวคริสต์มาสก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็ต้องรีบเลย รีบดันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีมาบอกข่าวสารกับ ID อ่ะแบบว่า ID ไก่ของเราก็จะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ลิ้นติดๆพันๆอะไรก็ไม่รู้เนี่ย รีบด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เดี๋ยวก็มาเจอ ID นี้กันอีกทีหนึ่งก็จะสัก 2-3 วันนะครับ ก็จะมีเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็หมดละเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับวันนี้